ตำนานเรือผี หมู่บ้านบางงามเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในจังหวัดสุพรรณบุรีรอบๆหมู่บ้านมีทุ่งนาป่าไผ่และคลองสายเก่าที่ไหลผ่านกลางหมู่บ้านซึ่งชาวบ้านเรียกว่าคลองตาแดงตามตำนานเล่าว่าเป็นคลองที่ขุดด้วยแรงคนตั้งแต่สมัยอยุธยา บ้านของป้าแสงหรือที่เด็กๆเรียกกันว่ายายแสงอยู่ท้ายหมู่บ้านติดกับช่วงคลองที่เงียบที่สุดแถวนั้นไม่มีไฟฟ้าส่องริมคลองมีแต่แสงไฟวับแวมจากบ้านคนและเสียงจิ้งหรีดร้องประสานกับเสียงกบในนาข้างๆในคืนเดือนดับของทุกปีป้าแสงจะก่อไฟหน้าบ้านวางพวงมาลัยดอกดาวเรืองและน้ำเปล่าถวายไว้ริมท่าน้ำเธอบอกว่า เพื่อเขาจะผ่านมาหาจะได้ไม่เอาใครไปอีก คืนหลอนเริ่มต้นอีกครั้ง ปุ๊กเด็กชายอายุสิบขวบซึ่งเพิ่งย้ายมาอยู่กับยายแสงเนื่องจากพ่อแม่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เขาเป็นเด็กซนชอบถือไฟฉายวิ่งเล่นตอนกลางคืน ในคืนเดือนดับปุ๊กแอบออกจากบ้านไปเล่นริมคลองกับหมาสองตัวชื่อเจ้าโกโก้กับเจ้ากาแฟทั้งสามนั่งอยู่ตรงท่าน้ำขณะปุ๊กกำลังส่องไฟฉายเล่นอยู่ดีๆหมอกหนาเริ่มลอยขึ้นจากผิวน้ำคลองที่เคยนิ่งกลับเกิดคลื่นเบาๆเหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหว แล้ว เงาของเรือสำเภาลำใหญ่ก็ปรากฏขึ้นจากความมืดอย่างเงียบงันเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากทุกทิศทางว่า ไปกับข้าเถิดไปกับข้าเถิด ปุ๊กกลัวจนตัวแข็งขณะเดียวกันเจ้ากาแฟเห่าเสียงดังลั่นส่วนเจ้าโกโก้กลับวิ่งหนีหายเข้าป่าปุ๊กหันหลังจะวิ่งกลับบ้านแต่ขาไม่ขยับราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น เรือผีลำนั้นลอยช้าๆเข้ามาใกล้ๆจนเห็นเงาร่างของชายแก่ในชุดขาวซีดยืนอยู่กลางเรือเขาไม่มีตาใบหน้าเลือนรางราวกับจะสลายไปกับหมอก ทันใดนั้น เสียงแตรเรือโบราณดังลั่น ป้าล่าเพื่อนบ้านข้างๆรีบจุดพลุไล่วิญญาณเสียงดังสนั่นแล้วตะโกนว่า ไอ้ปุ๊กวิ่งกลับบ้านมันจะเอาเอ็งไป พอเสียงพลุจางหายเรือผีหายวับไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริงปุ๊กล้มลงน้ำสลบไปจนป้าแสงมาพบตอนเช้ามืด ปริศนายังไม่จบ หลังเหตุการณ์นั้นปุ๊กกลายเป็นเด็กเงียบขรึมเขามักวาดรูปเรือสำเภาและชายแก่ชุดขาวทั้งที่ไม่มีใครเคยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟัง บางคืนเขายังละเมอพูดว่า ตาเขาไม่หลับเลยยายเขายังรออยู่ในคลอง ไม่มีใครรู้ว่าเรือผีลำนั้นคืออะไร หรือวิญญาณชายแก่ต้องการพาใครไปเพื่ออะไร แต่ชาวบ้านทุกคนรู้ดีว่า เมื่อคืนเดือนดับมาเยือนอีกครั้งไม่มีใครควรอยู่ริมคลองหลังบ้านเด็ดขาด ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะจ๊ะ